สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้องขวัญอีกแล้วกับช่องสบายสไตล์ขวัญชาแนลค่ะ วันนี้น้องขวัญจะไปตลาดนัดฝรั่งเศสค่ะ น้องขวัญจะไปหาซื้อของทะเลวันนี้น้องขวัญจะไปซื้อปลาหมึกมาทำพริกแกงผัดถั่วค่ะ วันนี้น้องขวัญก็เตรียมออกไปนอกบ้านที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ หน้ากากอนามัยนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดอีกแล้ว ฝรั่งเศสจะล็อกดาวน์รอบที่สี่แล้วค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็ถ้าออกไปข้างนอกต้องมีถุงค่ะ ที่นี่เขาจะไม่ให้ถุงนะคะ ถึงมีถุงเขาก็จะขายให้เราถุงละ ยี่สิบห้า ซองทีมถึง ห้าสิบ ซองทีมค่ะ เราก็ต้องพกถุงไปเองนะคะ และที่นี่เขาจะหลีกเลี่ยงการใช้ถุงพลาสติกด้วยค่ะ หน้าตาของถุงที่นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ใส่ของลงไปข้างในนี้ แล้วก็ หิ้วประมาณนี้ค่ะ ทุกครั้งที่น้องขวัญไปซื้อของน้องขวัญจะพกถุงผ้าแบบนี้ไปตลอดนะคะ เพราะว่าที่ห้างสรรพสินค้าเขาจะไม่มีให้เรานะ ถึงมีเราก็ต้องซื้อนะคะ ห้าสิบ ซองทีมหรือ หนึ่ง ยูโรนะคะ แพงมาก เราไปทุกครั้งเราไม่สามารถซื้อได้ทุกครั้งเราต้อง หิ้วจากบ้านเราไปค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดนัดเนาะ วันนี้มีตลาดนัดเขาจะมีขายของสดของทะเล แต่วันนี้น้องขวัญจะไปซื้อปลาหมึกค่ะ น้องขวัญจะเอาปลาหมึกมาทำผัดพริกแกงถั่วค่ะ วันนี้ เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันนะคะ ไปเจอกันที่ตลาดเลยค่ะ
La caisse. Là, mais on retire la glace et tout. Euh,
ตอนนี้น้องขวัญก็มาถึงบ้านแล้วค่ะ จัดการทำความสะอาดปลาหมึกนะคะ ผ่าท้องออกมาข้างในมีปลาตัวเล็กตัวน้อยเต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่รู้ว่ามันคือปลาอะไร ปลาหมึกมันกินหรือว่าคนขายเอายัดเข้าไปเพื่อโกงน้ำหนัก ใครรู้ช่วยตอบทีว่าปลาหมึกมันกินปลาตัวเล็กหรือเปล่า ยิ่งตัวนี้นะ ปลาเต็มท้องเลยค่ะพี่ๆขานับได้สี่ห้าตัวเลย ทำไมมันกินเยอะแท้ตัวนี้ เต็มท้องเลย ไอเราก็นึกว่าปลาหมึกมันไข่ที่ไหนได้ปลาเต็มท้องปลาหมึก ถึงว่าแหละวันนี้ซื้อน้ำหนักมันทำไมเยอะผิดปกติ ปกติซื้อครึ่งกิโลจะได้ประมาณเจ็ดตัว แต่วันนี้ก็ได้ เจ็ดถึงแปด ตัว แต่น้ำหนักเกือบกิโล เป็นเพราะแบบนี้นี่เอง ถึงว่าล่ะน้ำหนักมันเยอะ เยอะเพราะว่าปลาตัวเล็กตัวน้อยนี่เอง ปลาหมึกนี่สงสัยกินทุกอย่างเนาะ พี่ๆว่าไหมคะ ไข่ปลาหมึกค่ะ ก็ขยำนะคะ ขยำให้เกลือละลายเข้าที่ แล้วน้องขวัญจะทำการแช่แบบนี้ไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ แล้วเอามาล้างกับน้ำสะอาด สัก สามสี่ น้ำนะคะ ให้เนื้อปลาหมึกใสเนาะ วันนี้น้องขวัญไม่มีถั่วฝักยาวนะคะ น้องขวัญจะใช้ถั่วเขียวแทนเนาะ ถั่วเขียวที่นี่มันก็เหมือนถั่วฝักยาวนะคะ อาบริโกแวร์ค่ะ ของฝรั่งเศสเนาะ น้องขวัญจะใช้ตัวนี้แทนละกัน เพราะถั่วฝักยาวที่นี่มันหายากและมีราคาค่อนข้างแพงมากค่ะ เข้าครัวแล้วค่ะ พี่ๆค่ะ เราไปผัดพริกแกงกันเลย ตอนนี้น้ำมันร้อนได้ที่แล้วเราจะใส่พริกแกงสำเร็จรูปลงไปค่ะ สองช้อนโต๊ะ เราจะผัดให้พริกแกงหอมอีกได้ที่อีกนิดนึงนะคะ เราถึงจะใส่ ปลาหมึกลงไปค่ะ พริกแกงหอมได้ที่แล้วใส่ปลาหมึกลงไปค่ะ สี่ร้อยกรัมเนาะ ตามด้วยแครอทหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ หลังจากนี้น้องขวัญก็จะใส่ถั่วเขียวค่ะ ถั่วอินเดีย อาริโกแวร์ ห้าร้อยกรัมค่ะ ตอนนี้ก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ ตามด้วยพริกสด เสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นไงบ้างคะ ผัดพริกแกงถั่วเขียวใส่ปลาหมึกของน้องขวัญ หน้าตาใช้ได้ไหมคะ ยังไงฝากพี่ๆ เป็นกำลังใจให้น้องขวัญด้วยนะคะ ฝากกด ซับสไครบ์ กดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันเนาะ น้องขวัญจะได้มีกำลังใจเพื่อที่จะได้ทำคลิปวิดีโอ คลิปวิดีโอหน้าเนาะ ยังไงอย่าลืมติดตาม อี พี หน้านะคะ น้องขวัญจะตำน้ำพริกมะเขือม่วงเนาะ ไปดูกันว่าน้ำพริกมะเขือม่วงของภาคเหนือหน้าตาเป็นยังไง ทำออกมาแล้วหน้าตาจะน่ารับประทานไหม ต้องติดตามชม อี พี หน้านะคะ อย่าพลาดนะคะพี่ๆ